สวัสดีครับ FC น้าตี๋มีดเดินป่าครับ วันนี้น้าตี๋มีมีดพกเล็กครับ คือตัวนี้ครับ เพื่อนๆคงจะเคยเห็นหน้าค่าตากันมาหลายคลิปแล้วนะครับตัวนี้สินค้าเพิ่งมาถึงวันนี้นี่เองครับ ก็ชุดนี้ครับ พร้อมอุปกรณ์แต่งนะครับราคาอยู่ที่550 บาทนะครับ แล้วก็จะมีอีก ตัวหนึ่งคือดาบซามูไรที่วางไว้ตรงนี้ครับ นี่เดี๋ยวให้เพื่อนดู โอ้นี่ครับเซตนี้ชุดนี้3เล่มครับ3เล่มพร้อมชั้นวางสีดำตัวนี้ครับนี่ชั้นวางคือตรงนี้นะครับนี่3ชั้นนะครับชั้นวาง3ชั้นแล้วก็ดาบ ซามูไร3ขนาดครับ3ขนาด จะมีขนาดยาวแล้วก็กลางสั้นนะ ราคาชุดนี้ทั้งชุดทั้งเซตเลยนะครับทั้งเซตเลยราคาอยู่ที่ 1,500 บาทนะครับเหมาะสำหรับงานโชว์นะครับเหมาะสำหรับเอาไปโชว์วางไว้หน้าบ้านกลางบ้านชั้นวางชั้นโชว์ต่างๆนะครับเอาไว้ให้แขกไปใครมาดูแล้วมาเห็นแล้วโอ้โหนะครับนะ พูดง่ายๆก็คือเอาไปวางโชว์ไปวางอวดเขานั่นแหละครับนะ 1,500 บาทนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดูดาบกันก่อนเดี๋ยวเราค่อยไปดูดาบกันเนาะ เดี๋ยวผมจะให้ดู มีดพกขนาดเล็กกันก่อนนะครับตัวนี้ครับนะตัวนี้ ขึ้นรูปมาจากเหล็ก D2 ครับ เป็นงานเย็นนั่นแหละครับนะ ชุบแข็งอุณหภูมิครับเตาอุณหภูมิอยู่ที่59 Rockwell ครับใบสีดำๆที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยนะครับ เคลือบผิว powder coat นะครับเหล็ก D2 เป็นเหล็กกล้าละครับแล้วก็โครเมียมนี่สูงมากแต่ด้วยที่คาร์บอนเขาสูงด้วยครับหักลบกบหนี้ไปแล้วก็เลยกลายเป็นเหล็กต้านสนิมปานกลางนะต้านสนิมปานกลางแต่ต้านสนิมสูงกว่าเหล็กแหนบแน่นอนครับเหล็กแหนบเหล็กตลับลูกปืนครับตัวนี้ต้านสูงกว่าเยอะเลยครับนะ แต่ถ้าเทียบกับเหล็ก Chipper Steel หรือว่าเหล็กN695 เนี่ยตัวนี้ยังสู้ไม่ได้นะเรื่องอัตราการต้านสนิมนะครับ550 บาทนะ550 บาทความยาวของใบมีดครับ วัดจากกึ่งกลางมีดมาจนถึงปลายมีดอยู่ที่ 5.8 นิ้ว ยาว 5.8 นิ้ว กว้าง 1. แป๊บหนึ่ง เอาละครับ 1.3 นิ้วอ๋อ 1.3 นิ้วสันหนา 4 มิลครับด้ามจับ G10 ครับ G10 นี่มาพร้อมกับ ซองไฮเด็กลาย Kevlar ครับพร้อมกับกิ๊บล็อกด้านหลังตัวนี้นะครับ กดแล้วก็เปิดนะครับ นี่ แล้วก็อุปกรณ์แต่งก็จะมีไฟฉายแท่งแมกนีเซียมก็คือตรงนี้ หมุนออกมานี่คือแท่งแมกนีเซียมครับเอาไว้จุดไฟ แล้วก็ตัวนี้เป็นเข็มทิศนะครับ เซตนี้เลยครับเพื่อนๆในราคา550 บาทเท่านั้นเองครับ ใช้งานดีนะใช้งานดีมากๆมาดูครับเศษกระดาษนะครับ ผมหวานเจี๊ยบ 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 550 บาทเท่านั้นเองนะครับ มีแต่สีดำนะครับมีแต่สีดำถูกมากๆนะครับเมื่อก่อนขาย800ตอนนี้550 บาทนะครับเราได้ราคาถูกมาเราก็ขายราคาถูกครับไม่ได้ขายเท่าเดิมเนาะถ้าขายเท่าเดิมนี่คงจะรวยแล้วครับ <laughs> นะครับ นะมาดูดาบซามูไรกันนะครับ ดาบซามูไร อ้าว ขนาด เอาขนาดสั้นก่อนดีกว่าขนาดสั้นเขาจะเรียกว่า ทันโตะนะครับทันโตะ นี่ครับ ดูผิวใกล้ๆ ตัวนี้ถ้าให้นติเดาครับเป็นเหล็กที่ยังไม่ได้ชุบนะเป็นเหล็กที่ยังไม่ได้ชุบไม่ได้เปิดโคมด้วยนะไม่ได้เปิดโคมด้วย ด้ามจับเป็นด้ามจับพลาสติกถักด้วยเชือกสีขาวครับตัวนี้เป็นเหล็กครับกาดนี่นะครับ กาดตรงนี้นะครับ เป็นเหล็กนะ ส่วนฝักก็เป็นไม้เหมือนจะเป็นไม้อัดนะครับเบาๆนะ แล้วก็ แกะสลักเป็นรูปลายมังกร เป็นลายมังกร ก็สวยนะครับ นี่สวย เป็นงานโชว์ครับ นะ ผมจะวัดให้ดูไอ้ตัวสั้นเนี่ย ตัวสั้นเนี่ยยาวที่ 10.2 เอ้ย 10.5 นิ้ว 10.5 นิ้วนะครับตัวสั้นนะ กว้าง 1.3 นิ้วครับ สันหนาประมาณ 3 มิลครับ สันหนา 3 มิล ต่อไปครับ เป็นแบบกลางครับ แบบกลาง เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย วากิซาชิหรือเปล่าครับวากิซาชิแบบกลาง นี่ครับ สวยงามมากนะ โอ้โห เหมือนกับดาบพิฆาตอสูรนะครับ ของ เด็กๆ <laughs> นะครับ แบบกลางนะครับ ความยาวอยู่ที่ 18.5 นิ้วครับ 18.5 นิ้ว ส่วนความกว้างนี่เท่ากันนะ 1.2 1.3 1.2 นิดๆครับ 1.2 กว่า สันมีดหนาอยู่ที่ เกือบ4 มิลครับ เกือบ4 มิล ก็สวยนะครับ ดูผิวใบมีดเห็นไหมครับ ลูกเล่นของเขาเห็นไหมครับ เห็นลูกเล่นหรือยังครับ สวย สวยงามครับ สวยมากครับ ต่อไปครับเป็นแบบยาวครับ แบบยาวนี้น่าจะเรียกว่าคาตานะ คาตานะ ยาวมาก โอ้โห ต้องถอยหลัง ต้องเอ็นถอยหลังมานะครับ คาตานะ ตอนนี้เหลือแต่สีขาวนะครับ เหลือแต่สีขาว มาดูครับ คาตานะ ยาวเท่าไหร่กัน แต่ยาวจริงๆครับ ยาวมาก 26 นิ้วครึ่ง 26 นิ้วครึ่งนะครับ ส่วนความกว้าง 1.2 นิ้วหน่อยๆนะ สันหนาประมาณเกือบ4 มิลครับ ก็เหมือนกันนะครับ ด้ามจับเป็นพลาสติกอย่างดีนะครับเนี่ย แล้วก็ถักด้วยเชือกนะ ถักด้วยเชือก ตอนนี้คือเขาจะหุ้มพลาสติกมาให้นะ เพื่อนๆไปถึงปุ๊บจะแกะออกก็ได้นะครับ แต่ว่าเราหุ้มมาเนี่ยมันกันฝุ่นเนาะ โอ้ยาว ยาวจริงๆครับ นะ ผิวของดาบก็เหมือนกันครับเห็นไหมครับ เป็นลวดลาย สวยงามมาก สวยงามจริงๆครับ วางไว้ด้านไหนวางไว้ด้านนี้ นี่นะครับ เหมาะสำหรับงานโชว์ครับ นี่เซตนี้เลยครับ เซตนี้เลย 3 เล่ม 3 เล่มนะ บวกกับชั้นวาง 3 ชั้น ในเซตนี้เลยที่เพื่อนๆเห็นทั้งหมดเนี่ยครับ 1,500 บาทเท่านั้นเองนะครับ 1,500 บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางครับ ส่วนมีดพกเล็กตัวนี้นะครับ ราคา 550 บาทครับ เพื่อนๆสนใจแบบไหนทักทายน้าตี๋มาได้นะครับ ชุดนี้มีชุดเดียวนะครับสำหรับคนที่ไม่ทันนะครับ สามารถสั่งจองน้าตี๋ได้นะครับ สั่งจองน้าตี๋ได้ ก็จะมีสีขาวสีดำนะครับ สีขาวสีดำเป็นลายมังกรแบบนี้เลยนะครับ สั่งได้ครับ สั่งจองไม่มีค่าจองนะครับ สามารถแอดไลน์และสั่งจองได้ ถ้าไม่ทันชุดนี้นะ แต่ถ้าทันก็จัดไปครับ วันนี้ก็น้าตี๋ขอจบคลิปการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ